สวัสดีครับ ผมออฟเบต้าโฮม สวัสดีพี่ๆน้องๆ ชาว TikTok YouTube Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการให้อาหาร ไม่ใช่ว่าสอนหรอกทำให้ดู <laughs> นี่นะ อาหารที่ผมเตรียมไว้ละ คือไรแดงนะ หรือเรียกไรฝุ่นเนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้กันเลยนะ ไม่ต้องให้เยอะนะครับ ให้ประมาณนี้ แรกๆก็ไม่คล่องหรอกครับ พอนานเข้าก็เริ่มชิน นะจุดแรก จุดแรกได้ละ จุดสองเดี๋ยว เราจะให้อาหาร จุดที่เราฟอร์มไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าไรจะเป็นไรเป็นนะ ตอนนี้คือจะคัดจะไรเป็นให้ เนี่ยผมก็จะให้อย่างเงี้ย พอดีผมไม่ได้ถ่ายดูเมื่อคืน คัดขึ้นอีก นานเลย ประมาณนี้นะ ให้จนครบอะครับ แต่ผมมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้ดู เมื่อคืนผมเจอแจ็คพอต ผมว่าปลาผมหายไปไหน ปลาสามร้อยสี่ร้อยตัวเหลือประมาณไม่ถึงร้อย นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้ไปเลยครับ ทำคนเดียวเนาะมือ นี่เมื่อคืนผมเจอแจ็คพอต นะ ดูครับ น้ำผมมันเป็นเป็นตะไคร่น้ำมันเนาะมันมองไม่เห็น พอเมื่อคืนผมเอะใจว่าลูกปลาผมหายไปไหน ลองไปตักตะไคร่ช้อนดู เจอครับตัวเป้งเลยนะ ดูดูดู ตัวเป้งไงนะ กินลูกปลาผมเกือบหมดบ่อ อืม ระวังให้ดีครับ เนี่ยอย่าไปไว้ใจมันนะไอ้ตัวเนี้ย มันมากับลูกไรนะครับ มากับพวกไรพวกนี้แหละ เนี่ย ดูว่าตัวใหญ่แค่ไหนตัวใหญ่มากนะ โอ้ย เนี่ย ไอหมอนะครับเนี่ยคือลูกปลาหมอ มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ด้วยนะ นี่ก็ตัวใหญ่ ตัวเล็กอยู่นี่ โคตรหัวเสียเลยเมื่อคืน เจอมาโอ้ยลูกปลาผมแทบจะหมดบ่อ นะครับชุดแรกผมก็ให้ไปอย่างนี้แหละครับหมดละ ก็เดี๋ยวก็ไปไล่ต่อ ไล่ให้ ชุด นี้ต่อไล่ยาวไปเลยเนาะ อย่างเงี้ย เมื่อเช้าผมก็ เท ลูกปลาดำมุกทองลงบ่อเนาะ ลงอ่าง ไม่ได้ถ่ายให้ดู นี่คือ น้ำมุกทอง เห็นกันหรือเปล่าไม่รู้ นี่เนาะ น่าเห็นกันอยู่แหละ ประมาณนี้ครับ นี่ก็ดำมุกทองเนาะ เนี่ยมันอยู่อ่างเนี้ย เป็นตะไคร่น้ำอย่างเงี้ยมองไม่เห็นนะ เอะใจเลย หาดูว่าอะไรมันกินนึกว่านก ที่ไหนได้เจอแจ็คพอตนะครับ ลูกปลาหมอ อืม โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้อาหารปลาก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปลงให้ดูเรื่อยๆนะ อันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ